รายวิชานาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านสะเตง นาฏศิลป์ นาฏศิลป์เป็นศิลปะการฟ้อนรำ ละคร และดนตรีที่มีคุณค่า มีความสวยงาม ด้านต่างๆ ซึ่งเป็นองค์ประกอบของนาฏศิลป์ที่สำคัญ ทำให้การแสดงมีคุณค่า มีเอกลักษณ์ ที่ควรรักษาไว้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติสืบไป องค์ประกอบวิชานาฏศิลป์ องค์ประกอบสำคัญ มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง การฟ้อนรำ หรือลีลาท่ารำ การฟ้อนรำ หรือลีลาท่ารำ เป็นท่าทางของการเยื้องกลาย ฟ้อนรำที่สวยงาม โดยมีมนุษย์เป็นผู้ประดิษฐ์ท่ารำ เหล่านั้นได้ถูกต้องตามแบบแผน รวมทั้งบทบาทและลักษณะของตัวละคร ประเภทของการแสดง และสื่อความหมายที่ชัดเจน จังหวะ เป็นส่วนย่อยของบทเพลงที่ดำเนินไปเป็นระยะ และสม่ำเสมอ การฝึกหัดนาฏศิลป์ไทย จำเป็นต้องใช้จังหวะเป็นพื้นฐานในการฝึกหัด เพราะจังหวะเป็นสิ่งที่สำคัญ เกิดจากธรรมชาติ และมีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคน หากผู้เรียนมีทักษะทางการฟังจังหวะแล้ว ก็สามารถรำได้สวยงาม และถ้าผู้เรียนไม่เข้าใจจังหวะ ก็จะทำให้การรำไม่ถูกจังหวะ หรือเรียกว่าบอดจังหวะ ทำให้การรำก็จะไม่สวยงามและถูกต้อง เนื้อร้องและทำนองเพลง เนื้อร้องและทำนองเพลง การแสดงลีลาท่ารำแต่ละครั้งจะต้องสอดคล้องตามเนื้อร้องและทำนองเพลง ทั้งนี้เพื่อบอกความหมายของท่ารำ ถ่ายทอดอารมณ์ ความรู้สึกในการแสดงได้ตามเนื้อเรื่อง ตลอดจนสื่อความหมายให้กับผู้ชมเข้าใจตรงกัน เช่น การแสดงอารมณ์รัก ผู้รำจะประสานมือทาบไว้ที่อก ใบหน้ายิ้ม ละไม สายตามองไปยังตัวละครที่รำคู่กัน การแต่งกาย การแต่งกายในการแสดงนาฏศิลป์สามารถบ่งบอกถึงยศ ฐานะ และบรรดาศักดิ์ของผู้แสดงละครนั้นๆ โดยเฉพาะการแสดงโขน การแต่งกายจะเปรียบเสมือนแทนสีกายของตัวละคร เช่น เมื่อแสดงเป็นหนุมาน จะต้องแต่งกายด้วยชุดสีขาว มีลายปัก เป็นลายทักษิณวัตร สวมหัวขนลิง สีขาว ปากอ้า การแต่งหน้า การแต่งหน้าเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ผู้แสดงสวยงาม และอำพรางข้อบกพร่องของใบหน้าผู้แสดงได้ นอกจากนี้ก็ยังสามารถใช้วิธีการแต่งหน้าเพื่อบอกวัย บอกลักษณะเฉพาะของตัวละครได้ เช่น แต่งหน้าคนหนุ่มให้เป็นคนแก่ แต่งหน้าให้ผู้แสดงเป็นตัวตลก เครื่องดนตรีที่บรรเลงประกอบการแสดง การแสดงนาฏศิลป์จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้เครื่องดนตรีประกอบการแสดง ดังนั้นผู้แสดงจะต้องรำให้สอดคล้องตามเนื้อเรื่อง และทำนองเพลง ในขณะเดียวกันดนตรีก็เป็นองค์ประกอบหลักที่สำคัญในการช่วยเสริมให้การแสดงสมบูรณ์ และสามารถสื่อความหมายได้อย่างชัดเจนมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างบรรยากาศในการแสดงให้สมจริงยิ่งขึ้นด้วย อุปกรณ์การแสดง การแสดงนาฏศิลป์ไทยบางชุด ต้องมีอุปกรณ์การแสดง ละครด้วย เช่น ระบำพัด ระบำนกเขา ฟ้อนเทียน ฟ้อนเล็บ ฟ้อนร่ม อุปกรณ์แต่ละชนิดที่ใช้ประกอบการแสดงจะต้องสมบูรณ์ สวยงาม และสวมใส่ได้พอดี หากเป็นอุปกรณ์ที่ต้องใช้ประกอบการแสดง เช่น ร่ม ผู้แสดงจะต้องมีทักษะในการใช้อุปกรณ์ได้อย่างคล่องแคล่ว วางไว้อยู่ในระดับที่ถูกต้องและสวยงาม
เออถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขาแล้วเหตุใดเล่าจึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอทุกทุกอย่างทุกการกระทำเพียงหวังให้เธอหันมาเจอเจอหันมาจ้องมองและลองสนใจ ทำดีกับเธอเท่าไรเธอไม่เคยหันมาเลี้ยวแลไม่เคยที่จะแยแสไม่เคยที่จะสนใจไม่เคยที่จะสงสารไม่เคยที่จะเห็นใจก็เรามันเป็นตัวร้ายที่ไม่มีใครเขาอยากจำ ก็รู้ ว่าคงสู้เขาไม่ไหว สุดท้ายก็พ่ายแพ้เหตุดี ดังทศกัณฐ์ ที่แพ้พระรามทุกทีให้ดีแค่ไหนก็ไม่ได้ใจสีดา ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขา แล้วเหตุใดเล่าจึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ ทุกทุกอย่างทุกการกระทำเพียงหวังให้เธอหันมาเจอเจอหันมาจ้องมองและลองสนใจ และตอนสุดท้ายกูคงต้องตายในตอนจบ ไม่มีใครคบไม่มีใครเห็นไม่มีใครสนใจถึงกูจะร้ายแต่ก็รักเธอจนสุดหัวใจอยากให้รู้ไว้ถึงฉันจะร้ายแต่ก็รักเธอ สุดท้าย ก็เป็นอย่างนี้สักกี่ที ก็แพ้เรื่อยมา สุดท้ายต้องจมอยู่กับน้ำตา ความเฉยชา และความเสียใจ ก็รู้ ว่าคงสู้เขาไม่ไหว สุดท้ายก็พ่ายแพ้อยู่ดี ดังทศกัณฐ์ที่แพ้พระรามทุกทีให้ดีแค่ไหนก็ไม่ได้ใจสีดา ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขา แล้วเหตุใดเล่า จึงเป็นตัวเราที่แพ้ เสมอ ทุกทุกอย่างทุกการกระทำเพียงหวังให้เธอหันมาเจอเจอหันมาจ้องมองและลองสนใจ และตอนสุดท้ายกูคงต้องตายในตอนจบ ไม่มีใครขอไม่มีใครเห็นไม่มีใครสนใจถึงกูจะร้ายแต่ก็รักเธอจนสุดหัวใจอยากให้รู้ไว้ถึงฉันจะร้ายแต่ก็รักเธอ เกิดมาชาติใด ขอเพียงสักครั้งได้คู่กับเธอ ได้ไหม เล่าเออ ให้เธอหันมา สน ใจ
จบไปแล้วนะคะ นักเรียนคะ กับ การแสดงเพลงตัวร้ายที่รักเธอ เป็นยังไงกันบ้างคะมีองค์ประกอบของนาฏศิลป์มีอะไรบ้าง วันนี้คุณครูมีกิจกรรมท้ายคลิปมาให้นักเรียนได้ทำด้วยค่ะ สำหรับวิชานาฏศิลป์ อี พี ที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งองค์ประกอบของวิชานาฏศิลป์มีอะไรบ้างให้นักเรียนตอบเป็นข้อๆนะคะ ข้อที่สอง เมื่อนักเรียนชมการแสดง เพลงตัวร้ายที่รักเธอนักเรียนคิดว่า องค์ประกอบ ของนาฏศิลป์มีอะไรบ้าง นักเรียนก็สามารถตอบได้เป็นข้อๆค่ะ สามารถตอบได้โดยใช้ความคิดของตนเอง หรือสรุปแบบคร่าวๆก็ได้นะคะ นักเรียนสามารถตอบลงในสมุดวิชาดนตรีนาฏศิลป์ของชั้นป หก วิธีการส่งงานของเรา การส่งงานนะคะ ให้นักเรียนเนี่ย ถ่ายรูปแล้วก็ลงในไลน์กลุ่ม ชั้นป หก เขียนชื่อนามสกุลให้ชัดเจนค่ะ เพื่อที่คุณครูจะสะดวกในการให้คะแนนนักเรียน จบแล้วค่ะกับ อี พี ที่หนึ่ง เรื่องความหมายนาฏศิลป์และองค์ประกอบของนาฏศิลป์ เราจะได้เจอกันใหม่กับ อี พี ที่สอง อี พี ที่สองนั้นเป็นเรื่องอะไร ติดตาม ตอนต่อไปได้เลย และนักเรียนคนไหนนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมค่ะ กดถูกใจ กดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ นักเรียนจะได้ไม่พลาดในการติดตามคลิปการเรียนการสอนของโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง วันนี้คุณครูศศินิภาหรือคุณครูพี่เจี๊ยบต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ